ครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับ อู่ช่างชุนโมดิฟายอีกแล้ว ตอนนี้ก็เราล้างหม้อน้ำครับ รถมิตซูบิชิซีแลนเซอร์ซีเดียนะครับ เครื่อง 4G 18 นะครับ อันนี้คือเราถอดวาล์วน้ำออกไปเลย ครับ เพราะว่าหม้อน้ำเป็นสนิมแดง นะอันนี้ก็คือวาล์วน้ำถอดออกไปเลยแล้วเราก็ต่อน้ำ เข้าไป แล้วก็สตาร์ทเครื่องเพื่อไล่เอาสนิมออกมาฮะ อันนี้ก็วาล์วน้ำเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังครับ อย่างนี้จะทำให้สนิมใน ห้อง ในตัวเครื่องนะครับ มันออกมาเกือบจะทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มีเร่งเครื่องช่วยหน่อยนึง สนิมที่อยู่ในห้องเครื่องก็จะได้ออกมาหมดเลยครับ แล้ว เราก็ถึงจะประกอบหม้อน้ำแล้วก็ประกอบวาล์วน้ำแล้วก็เติมน้ำยาที่หลังนะครับ อันนี้คือล้างออกทั้งระบบเลย อย่างนี้สนิมออกหมดแน่ ครับ